สวัสดีครับ พบกับผมอาจารย์ภูมิการันตีนะครับ คลิปนี้จะวิเคราะห์ดวงรายปักษ์ตั้งแต่วันที่ 16 จนถึงวันที่ 31 พฤษภาคม 2563 สำหรับคนที่เกิดในลัคนาราศีเมษหรือเกิดช่วงระหว่าง 16 เมษายนถึง 15 พฤษภาคม อยากจะรู้ว่าสตอรี่ต่างๆ ของคนที่เกิดในลัคนาราศีเมษในช่วง 2 สัปดาห์ สุดท้ายของเดือนพฤษภาคมเป็นอย่างไร เราไปติดตามกันเลยครับคนที่เกิดในลัคนาราศีเมษตอนนี้ ดาวอังคารหรือดาวประจำตัวของคุณ โคจรตกในเรือนของโชคลาภและความสำเร็จ ฉะนั้นโอกาสที่คุณจะมีโอกาสที่จะได้ในสิ่งที่คุณคาดคิดและคาดฝัน มันมีโอกาสเกิดขึ้นได้ แต่อาจารย์จะวิเคราะห์ไว้เลยว่า คุณจะมีโอกาสได้อยู่ 3 อย่างหรือ 3 สิ่ง นั่นก็คือ 1 ในเรื่องของการเสี่ยงโชคก็เชื่อเหลือเกินว่าตลอดระยะเวลา 2 สัปดาห์นี้ คุณอาจจะมีโอกาสเสี่ยงโชค เดี๋ยวนี้การเสี่ยงโชคไม่ได้จำเป็นที่จะต้องซื้อหวยรัฐบาลไทยเพียงเท่านั้น เดี๋ยวนี้การเสี่ยงโชคมีช่องทางในการเล่นเยอะแยะมากมายก่ายกองเลยทีเดียว ฉะนั้นตั้งแต่วันที่ 16 จนถึงวันที่ 31 พฤษภาคม หากคนที่เกิดในลัคนาราศีนี้เสี่ยงโชค โอกาสที่คุณจะได้ โอกาสที่คุณจะได้กำไร โอกาสที่คุณจะได้ทรัพย์เป็นยอดก้อนใหญ่ก้อนโต ก็มีโอกาสที่จะเกิดขึ้นได้นะครับ แต่ถ้าไม่ใช่ในเรื่องของการเสี่ยงโชค มันอาจจะเป็นในเรื่องของการเดินทางไกล ฉะนั้นในช่วงโควิด -19 เนี่ยในบ้านเมืองเราเนี่ยค่อนข้างจะโอเคมากนะครับ ค่อนข้างจะดีเลยทีเดียวนะครับ การควบคุมการป้องกันที่ดี โอกาสที่คุณจะได้เดินทางไกล หรือโอกาสที่จะเดินข้ามไปต่างจังหวัดหรือไปต่างประเทศภายในระยะเวลานี้ มันก็มีโอกาสที่จะเกิดขึ้นได้อย่างแน่นอน ก็ถือว่าเป็นเรื่องของโชคลาภอย่างหนึ่ง คุณอาจจะไม่ได้ซื้อตั๋วเดินทางในการเดินทางในครั้งนี้ อาจจะมีคน support ในเรื่องของค่าเดินทาง ในเรื่องของค่าใช้จ่าย แต่ก็ถือว่าการเดินทางครั้งนี้มันเป็นคุณสำหรับตัวเรา มันเป็นโชคสำหรับตัวของเราอย่างแน่นอนนะครับ <coughs> ส่วนโชคในเรื่องที่ 3 ก็ต้องบอกก่อนว่าในช่วงระยะเวลานี้ คุณอาจจะมีโอกาสที่จะได้ของเก่า ของโบราณ หรือของมีค่าต่างๆนะครับ ภายใน 2 สัปดาห์นี้ โอกาสที่คุณจะได้โชคได้ลาภจาก 3 เรื่องนี้ ก็มีโอกาสที่จะเกิดขึ้นได้นะครับ ส่วนในเรื่องของหน้าที่การงานเป็นอย่างไรนะครับ ก็ต้องบอกก่อนว่าคนที่เกิดในลัคนาราศีเมษโดยพื้นฐาน คุณเป็นคนที่รักอิสระไม่ชอบให้ใครมาบังคับและไม่ชอบให้ใครมาจุกจิกเซ้าซี้จ้ำจี้จ้ำไชฉะนั้นถ้ามองถึงในเรื่องของเนื้องานแล้วเนี่ยอาจารย์มองว่าคุณอาจจะต้องทำงานจ็อบทำงานเสริมทำงานฟรีแลนซ์หรือทำงานอิสระแบบนี้น่าจะดีกว่าแต่ว่าณวันนี้ตำแหน่งในเรื่องของการงานเนี่ยมันอยู่ในเรือนของดาวที่ชื่อว่าดาวเสาร์แต่มันได้ตำแหน่งที่ดีนะครับแสดงว่าถ้าวันนี้คุณยังมีหน้าที่การงานทำอยู่งานในช่วงนี้ของคุณค่อนข้างจะเยอะค่อนข้างจะมากเลยทีเดียวแต่ก็ถือว่าเป็นเรื่องดีคนที่เกิดในลัคนาราศีนี้ยังมีหน้าที่การงานนั่นหมายความว่าคุณไม่ตกงานคุณยังมีโอกาสได้ไปต่อฉะนั้นในเรื่องของการงานคุณอาจจะต้องเหนื่อยหน่อยเพราะว่ามันอาจจะเป็น งานที่ทำไม่เสร็จหรืออาจจะเคยหยุดงานมาราวๆ2 เดือนเศษแต่ว่าเพิ่งเริ่มที่จะเดินหน้านะครับในการทำงานฉะนั้นงานที่มันค้างเก่ามันก็เลยเยอะขึ้นมันก็เลยมากขึ้นโอกาสที่คุณจะต้องทำ OT ทำล่วงเวลามันก็มีโอกาสที่จะเกิดขึ้นได้หรือไม่งานของคุณเนี่ย พนักงานโหลดมากเกินไปพนักงานบางคนอาจจะลาออกบางคนอาจจะไม่ได้ไปต่อแต่คุณต้องทำงานในเนื้องานที่คนเหล่านั้นได้ลาออกไปก็เอามาทำงานเอาเนื้องานมาตั้งนั่งทำแทนว่างั้นเถอะฉะนั้นในช่วงระยะเวลานี้หน้าที่การงานถ้ามองว่าเป็นเรื่องดีก็ดีแต่ถ้ามองว่าเป็นเรื่องเหนื่อยก็เหนื่อยอยู่พอสมควรแต่อยากจะให้คนที่เกิดในลัคนาราศีนี้ได้เข้าใจว่าพื้นฐานมันเป็นแบบนี้ถ้าเราอดทนแล้วก็อยู่กับมันได้หลังจากพ้นเดือนกรกฎาคมเป็นต้นไปแล้วปัญหาในเรื่องของเนื้องานน่าจะคลี่คลายหรือน่าจะดีขึ้นเป็นลำดับอย่างแน่นอนนะครับส่วน <coughs> ในเรื่องของการเงิน ถ้ามองดูในเรื่องของการเงินแล้วต้องบอกก่อนว่าตอนนี้คนที่เกิดในลัคนาราศีเมษเนี่ยคุณต้องบริหารการเงินให้ดีเพราะมันมีดาวอาทิตย์เข้ามาล้วงทรัพย์ฉะนั้นการที่ดาวอาทิตย์เข้ามาล้วงทรัพย์เนี่ยมันหมายความว่าคุณอาจจะต้องมีค่าใช้จ่ายคุณอาจจะต้องมีเรื่องจ่ายไม่ว่าจะเป็นในเรื่องของบุตรในเรื่องของลูกหลานในเรื่องที่เราจะต้องดูแลคนแก่คนเฒ่าคนชราหรืออาจจะต้องการอยากจะได้อะไรสักอย่างหนึ่งสักสิ่งหนึ่งคุณก็ต้องมีโอกาสที่จะต้องจ่ายมันต้องเสียมันนะครับต้องแลกกับมันฉะนั้นการเงินของคุณในตอนนี้มันมีโอกาสที่จะต้องเสียในการที่จะต้องใช้จ่ายไปนะครับทั้งเรื่องที่ไม่เป็นสาระแล้วก็เป็นสาระด้วยฉะนั้นในช่วงนี้การเงินของคุณต้องบริหารให้ดีเพราะว่ามันมีดาวอาทิตย์อย่างที่บอกให้ฟังแล้วก็แนะนำให้ฟังว่าดาวอาทิตย์นี้มันอาจจะทำให้เราเกิดการใช้จ่ายมากขึ้นเกิดการสูญเสียมากขึ้นฉะนั้นถ้ามันเป็นเรื่องของการซื้อทรัพย์มันอาจจะกลายเป็นเรื่องดีแต่ถ้าเป็นเรื่องของค่าใช้จ่ายเรื่องอื่นๆเรื่องต่างๆมันอาจจะออกไปแล้วมันไม่ได้เข้ามานะครับฉะนั้นตอนนี้ ช่วง2สัปดาห์คุณอาจจะต้องบริหารในเรื่องของการเงินให้ถี่ถ้วนหลังจากนั้นปัญหาเรื่องนี้ก็จะคลี่คลายลงก็จะดีขึ้นเป็นลำดับอย่างแน่นอนนะครับส่วนในเรื่องของความรักถ้ามอง เรื่องของความรักสำหรับคนที่เกิดในลัคนาราศีเมษในช่วงนี้ ก็ต้องเรียนให้ฟังว่าหากคุณมีคู่ครอง มีคู่ชีวิต ตอนนี้ตำแหน่งคู่ครองคู่ชีวิตของคุณเนี่ยโอเคมาก เหมือนเข้ามาใกล้ชิดคุณมากขึ้น มีความเป็นกัลยาณมิตรมากขึ้น มีความเป็นเหตุเป็นผลมากขึ้น มีโอกาสที่จะได้ใช้เวลาเจอกันพบกันอยู่ด้วยกันเนี่ยมากมายยิ่งขึ้น ในสถานการณ์ที่บ้านเมืองเราเจอไข้หวัดโควิด -19 มันก็เลยกลายเป็นผลดีอีกด้านหนึ่ง ที่ทำให้คนที่มีครอบครัว มีสามีมีภรรยาเนี่ยได้อยู่ใกล้ชิดกัน ก็ถือว่าเป็นเรื่องดี ตอนนี้ตำแหน่งในเรื่องของความรักไม่ใช่เรื่องเสียหายแต่อย่างใด ก็ยังถ้อยทีถ้อยอาศัย หรืออย่างน้อยก็อยู่ด้วยกันอย่างมีเหตุมีผลมากยิ่งขึ้น ปัญหาต่างๆที่จะต้องขัดแย้งกันต้องทะเลาะกัน ปัญหานี้น่าจะน้อยลงหรือว่าไม่น่าจะเกิดขึ้นอย่างแน่นอนนะครับสำหรับคนที่ ยังไม่มีครอบครัวยังไม่มีคู่ครองคู่ชีวิตเป็นเรื่องเป็นราว ถ้าคุณมีโอกาสที่จะเจอใครสักคนหนึ่งในช่วงระยะเวลาที่ผ่านมา ดูเหมือนในช่วงระยะเวลานี้จะถ้อยทีถ้อยอาศัย ดูเหมือนว่าจะ มีโอกาสที่จะพัฒนาต่อยอดกันไปได้มากมายยิ่งขึ้นนะครับ ตอนนี้มันลักษณะ ค่อยๆเป็นค่อยๆไป ฉะนั้นคนที่เพิ่งเริ่มต้นคบ เริ่มต้นศึกษา เริ่มต้นคุย เริ่มต้นที่จะเปิดใจซึ่งกันและกันตอนนี้ ผลของการเปิดใจเนี่ยมันกลับกลายเป็นเรื่องดี สตอรี่ต่างๆ มันไม่ได้มีปัญหาหรือว่าไม่ได้มีเหตุการณ์ที่จะทำให้ต้องเกิดปัญหา เกิดความขัดแย้ง เกิดความไม่ค่อยลงรอยซึ่งกันและกันตอนนี้ปัญหาเรื่องนี้ถือว่าไม่น่าจะมีไม่น่าจะเกิดขึ้นอย่างแน่นอน คุณสบายใจได้ในช่วง 2 สัปดาห์นี้ ปัญหาต่างๆ ในเรื่องของความรักในการเริ่มต้นกับใครสักคนหนึ่งเนี่ยตอนนี้ปัญหาไม่น่าจะเกิดขึ้นอย่างแน่นอนนะครับ ส่วนเรื่องของสุขภาพ ถ้ามองถึงในช่วงระยะเวลานี้คนที่เกิดในลัคนาราศีเมษถือว่าสุขภาพของคุณโอเคเลยทีเดียว เพราะตำแหน่งที่คุณได้อยู่เนี่ยมันตกในเรือนชะตาที่ดี เรือนชะตาที่มันเป็นคู่ธาตุและตำแหน่งของตัวคุณก็ดีด้วยเป็นอุจจาภิมุข ฉะนั้นด้วยตำแหน่งในเรือนชะตาที่ดี และด้วยตำแหน่งที่มันมีตำแหน่งอุจจาภิมุขด้วยก็ดีเนี่ยมันทำให้คุณรู้สึกว่าในช่วงระยะเวลานี้ Active Action มากยิ่งขึ้น มันทำให้คุณมีโอกาสที่จะต้องได้เดินทางไกล ไม่อยู่กับที่หรือทำงานในเวลากลางค่ำกลางคืนอยู่ตลอดเวลานะครับ ก็คือช่วงนี้คุณ alert มากนะครับ อาจจะพักผ่อนน้อย แต่อาจจะต้องทำภารกิจสำคัญสำคัญไม่ว่าจะเป็นเรื่องงาน เรื่องธุรกิจหรือเรื่องอาชีพต่างๆ ก็ถือว่าเป็นเรื่องที่ดีสำหรับตัวของคุณ ฉะนั้นปัญหาเรื่องสุขภาพไม่น่าจะกังวลใจแต่อย่างใด แต่ถ้าคนที่เคยมีปัญหาสุขภาพส่วนตัวเป็นโรคสะสมโรคเรื้อรัง หรือตัวเองแก่เฒ่าแก่ชราแล้วเนี่ยโอกาสที่จะเป็นโรคประจำตัวเนี่ยมันก็มีโอกาสแต่ไม่ได้หมายความว่าเป็นเรื่องใหญ่โตแต่อย่างใดถือว่าช่วงนี้คุณยังแข็งแรงอยู่นะครับคุณยังดูแลตัวเองได้ดีอยู่ฉะนั้นปัญหาเรื่องสุขภาพทั้งคนหนุ่มคนสาวคนแก่คนเฒ่าคนชราถือว่าในช่วงเวลานี้ดีเลยทีเดียวนะครับแต่เผอิญว่าในดวงชะตาของคุณเนี่ยมันมีดาวพระเกตและก็ดาวมฤตยู เข้ามาทับในเรือนของคุณในลัคนาของคุณอันนี้อาจารย์อยากจะขอแนะนำสักนิดหนึ่งว่า ในช่วงเวลานี้นะครับในช่วง2สัปดาห์ของเดือนพฤษภาคมเนี่ยถ้าเวลาคุณคาดหวังอะไรเต็มที่มากมายนักอาจจะได้ไม่ค่อยเต็มเม็ดเต็มหน่วยแต่ถ้าคุณทำเรื่องนั้นอย่างเต็มที่นะครับไม่ต้องไปมุ่งหวังว่าผลลัพธ์จะเกิดอย่างไรแต่ทำเพราะหน้าที่ทำเพราะเหตุผลทำตามคำสั่งของผู้บังคับบัญชาเชื่อเหลือเกินว่าถ้าคุณทำเรื่องนั้นอย่างเต็มที่โอกาสที่คุณจะได้อะไรที่มันเกินความคาดหมายมันมีโอกาสเกิดขึ้นได้นะครับก็ขอฝากเอาไว้ในช่วงระยะเวลานี้ในคลิปนี้เลยทีเดียวนะครับท่านใดที่ชมคลิปของผมเป็นประจำอยู่แล้วก็พอจะทราบว่าผมเองอาจจะพูดในลักษณะที่กว้างๆแต่ว่ามันเป็นเรื่องสำคัญของคนส่วนใหญ่นะครับฉะนั้นถ้าท่านใดที่อยากจะดูดวงเป็นเรื่องเป็นราวนะครับก็สามารถที่จะโทรเข้ามาพูดคุยกับผมได้ที่หมายเลข 0615485505 อีกหนึ่งเบอร์นะครับ 0957050163 การดูดวงมีค่าครูด้วยแต่รับรองว่าละเอียดแม่นยำชัดเจนอย่างแน่นอนนะครับดูคลิปของผมในครั้งนี้แล้ว อย่าลืมกดติดตามกดไลค์กดแชร์กดกระดิ่งเพื่อรับข้อมูลข่าวสารอย่างทันท่วงทีท้ายนี้ผมขอให้ทุกท่านประสบความสำเร็จโชคดีมีความสุขและพบกันใหม่ในคลิปครั้งต่อไปโปรดติดตามนะครับสวัสดีครับ